ว่ามันอายัดอย่างนี้ส่งกลับก็ไม่ได้
แล้วสมมติที่ต้องสมมติแบบนี้ว่า สมมุติว่าตำรวจมีคำสั่งว่าการ
เข้าไปเพราะถ้าปีนมันก็ขึ้นจะยากหน่อยครับ
นี่ไง รูเต็มเลย รูเต็มเลย สระว่ายน้ำอยู่ไหนอะ
อยากให้เล่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นไงบ้างครับ
วันนั้นผมตัดหญ้าอยู่ตรงนี้แหละครับ
ดังหน่อยนะพูดเสียงดังหน่อย
ครับ
แล้วก็มีรถ4 คันครับมาจอดตรงข้างบ้านครับแล้วก็ลงรถได้ก็วิ่งไปหลังบ้านครับ
อือหือ อืมอืม
แล้วก็ผมเดินไปถามว่า พี่มีอะไรกันล่ะครับเขาบอกว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่
อืม อืม
ผมมีหมายค้น
อืม
เองไม่เกี่ยวเองถอยไปเลยผมก็เดินกลับมา พอดีแม่บ้านเขาอาบน้ำให้หมาอยู่ข้างใน
อืม
หมามันเห็นคนมันก็เลยเห่า ผมก็เลยมองเข้าไปบนบ้านก็เห็นคนวิ่งเข้าบ้านไปแล้วครับ
อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงเคาะประตู2 ครั้งแล้วก็จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนครับ
มาทั้งหมดกี่คน
อืม
รถ4 คันน่าจะประมาณ10 คนแล้วครับ
ประมาณ10 คนนะแล้ว
ครับ
แต่
มีเห็นเครื่องแบบบ้างไหม
ไม่มีสักคนครับ มีชุดพลเรือนชุด
อืม อืม
เกงยีนเสื้อยืด
เสื้อยืด
อืม
ครับ
มีแล้วมีเสื้อกั๊กไหมกั๊กดำอะไรอย่างเงี้ยที่บ่งบอกว่าชี้ว่าเป็นตำรวจอะไรเงี้ยมีไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีเลยใช่ไหม
เรารู้ได้ไงว่าเป็นตำรวจ
ครับไม่มี ก็ไม่รู้ครับก็ผมไปถามผมนึกว่าเขาวิ่งไล่จับใครมา
อืม
แล้วผมเดินไปถามเขาบอกเขาเป็นเจ้าหน้าที่
อืม
น้องไม่เกี่ยวน้องก็ถอยไปเลยเขาบอกงี้ผมก็เดินกลับมา
อืม
ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ผมก็เดินกลับมา
กลับมาแล้วเราตอนหลังเราดูอะไรบ้างเราเห็นเขาทำอะไรบ้าง
ก็ไม่เห็นผมก็ยืนอยู่ไม่ถึง2 นาทีไม่ถึงนาทีครับก็ได้ยินเสียงปืนครับ
เออ เออ
ผมก็หมอบอยู่ต้นไม้ริมต้นไม้ครับ
อืม อืมหมอบเสร็จแล้วยังไงต่อ
ก็ยิงกันสักพักหนึ่งครับประมาณ 5 นาที
เออ เออ
ยิงกันแล้วก็ ผมมาโทรไปหาล่ามคนจีนนะบอกว่าพี่มีการยิงกันที่บ้านนะ
เออ เออ
เขาบอก ใครอะใครยิงบอกไม่รู้ทั้งตำรวจทั้งเจ้านายยิงกันเขาบอกอย่างนี้
เออ
เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจที่สภ.ห้วยใหญ่มาครับ
เออ เออ
ถึงจะมีเครื่องแบบมาครับ
เออ แล้วตอนนั้นชุดที่ เป็นว่าเป็นตำรวจเนี่ยเขาออกมายังหรือว่ายังอยู่
ก็ ออกมาแล้วครับแต่ยังมีคนอยู่ติดอยู่บนดาดฟ้าคนที่โดนยิงขาครับ
เอออืมออกมาแล้วเขาไปเลยหรือว่าเขา
ก็ยังอยู่นี่อยู่ครับคือออกมาแล้วก็เขาพาคนเจ็บ ไปส่งโรงพยาบาลคนหนึ่งครับแต่คนติดอยู่บนดาดฟ้ายังอยู่ยังเหลืออีกคนหนึ่งครับ
เออ อ๋อแล้วคนเจ็บอีกคนหนึ่งออกมาไง
ก็ ตำรวจมาเขาเอาตัวควบคุมตัวลีโอไว้เสร็จแล้วเขาถึงออกมาได้ครับ
อืม
คนเจ็บครับ
อืมอืม
แล้วเขาปีนเข้าเล่าให้ฟังหน่อยคือเขาเป็นขั้นเออเป็นฉากเขาเข้าตรงไหนของบ้านปีนเข้ายังไงเข้าไปกี่คนอยู่ข้างนอกกี่คนอะไรเงี้ย
ข้างนอกผมเห็นที่ยังไม่เข้าเลยมี3 คนครับ
อืมแล้วที่เหลือเข้าตรงไหนของบ้าน
น่าจะเข้าข้างรั้วรอบบ้านเราครับ
ตรงสระน้ำใช่ไหม
ครับตรงสระน้ำครับ
แต่คือหน้าบ้านไม่มีใครเข้าหน้าบ้าน
ไม่มีสักคนครับ
ไม่มีใครเข้าหน้าบ้านเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
หน้าบ้านมีคนไหม
ไม่มีครับไม่มีสักคนครับพอจอดรถฝั่งนู้นก็
อืมอืม เข้าข้างหลังบ้านหมด
เข้าของนู้นหมดเลยครับ
อืม
หน้าบ้านมีสักคนครับ
อืมครับ
โอเค
ตอนนี้ผลคดีเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ขั้นตอนของคดีนะครับหลังจากที่ศาลได้อนุญาตให้ประกันตัวตามกฎหมายแล้วนะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งเพิกถอนวีซ่า เมื่อมีคำสั่ง เพิกถอนวีซ่า ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็ต้องเอาตัวผู้ต้องหาไปควบคุมต่อ ขณะนี้ตัวผู้ต้องหาทั้ง7คน รวมทั้งคุณลีโอเจ้าของบ้าน ก็ถูกควบคุมตัวอยู่ครับ
อืม
ทีนี้ทางทีมของ ฝ่ายกฎหมายของคุณลีโอก็กำลังยื่นเรื่องขออุทธรณ์คำสั่งที่ให้เพิกถอนวีซ่าอยู่ครับ
อืม
เขาได้แจ้งสาเหตุไหมครับว่าสาเหตุที่เพิกถอนเพราะอะไร
สาเหตุที่เพิกถอนเนื่องจากว่าหลักๆก็ข้อหาความมั่นคงของประเทศครับ
อืม
ครับ
มีเหตุผลอย่างอื่นไหมในรายละเอียดย่อยๆความมั่นคงของประเทศเนี่ย
ส่วนมากเขาจะอ้างเรื่องของเรื่องภัยคุกคามระหว่างประเทศนะ
อืม
ประมาณนี้ครับ
อืมเราได้ตอนนี้เราได้คัดค้านเขายังไงบ้างครับ
ตอนนี้ได้ยื่นไปแล้วยื่นคำร้องไปแล้วครับขออุทธรณ์คำสั่งคือเราก็ไม่เห็นด้วยกับประเด็นพวกนี้ครับ
อืม
ครับ
อืมตอนนี้สภาพจิตใจของ ผู้ที่โดนจับ7 คนครับเป็นยังไงบ้างครับจากที่ฟัง
ตอนนี้ล่าสุดที่ผมได้ไปเยี่ยมมาก็ถือว่าแย่มากฮะ หลังจากโดนจับมาตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ
วันนี้วันที่ 29 ใช่ไหมครับประมาณ 10 วันนะฮะ 10 วันนะครับ
ครับผม
สภาพการเป็นอยู่ในห้องขังก็เท่าที่ท่านทราบครับ อยู่ น้ำไม่ได้อาบครับอยู่ในเสื้อผ้าชุดเดิม
อืม
สภาพจิตใจก็ค่อนข้างจะแย่มากครับ
อืม
แย่มากฮะทีนี้ผมกำลังจะ อยากจะขอความเป็นธรรมต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาตินิดหนึ่งครับว่า ขอโอกาสนะครับขอโอกาสเพื่อให้ผู้ต้องหาเนี่ย ได้ต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ ตามกระบวนการนะครับเมื่อศาลให้ประกันตัวเนี่ยถือว่าศาลก็ เห็นว่า ผู้ต้องหากลุ่มนี้นะครับ มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง มีที่อยู่ มีทรัพย์สิน ซึ่งสิ่งเหล่านี้พอจะเป็นหลักประกันได้ว่าเขาไม่ได้ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับเมื่อศาลให้โอกาสประกันตัวเท่ากับว่าให้โอกาสเขาเพื่อมาต่อสู้คดีได้ตามกฎหมาย หลังจากต่อสู้คดีแล้วผลจะออกมาแบบไหนจะผิดหรือจะถูกนั่นก็ว่าอีกทีหนึ่งครับแต่ณเวลานี้นะครับถ้าสมมุติว่าขณะนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติคุมขังหรือควบคุมเขาอยู่เนี่ย การต่อสู้คดีทราบว่ามันสามารถกระทำได้แต่วิธีการค่อนข้างจะลำบากนะครับ ทรัพย์สินต่างๆของเขาหรือวิธีการต่างๆในการหาพยานหลักฐานเพื่อมาสู้คดีเนี่ย มันเป็นการลำบาก นะครับ ซึ่งจะวิธีการพวกนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นว่าเขา มีความผิดจริงหรือมีความผิดตามที่โดนกล่าวอ้างก็สมควรอย่างยิ่งนะครับที่จะให้เขาได้มีโอกาสมาต่อสู้คดี นะครับ
อืมเราได้ถามตัว ผู้ต้องหาครับว่าตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ไปอยู่ในนั้นอะไรยังไงได้อาบน้ำไหมหรือว่ายังไงบ้างสภาพจิตใจนี่
ครับก็เหมือนครับคือสภาพจิตใจปกติตอนนี้ก็แย่มากฮะแย่มากครับพูดตรงๆครับว่า
อืม
สภาพจิตใจตอนนี้นะโดยสภาพการเป็นอยู่แล้วในห้องขังนะครับก็ ไม่อยากจะอธิบายเยอะแยะมากมายตอนนี้ครับท่านก็พอจะทราบดีว่าห้องขังของเมืองไทยเป็นประมาณไหนถูกไหมครับ
อืม
ทีนี้ถามว่าสภาพจิตใจตอนนี้ คนเมื่อได้รับข้อกล่าวหาแบบนี้หรือโทษแบบนี้เนี่ย การต่อสู้คดีมันต้องใช้ความคิดครับใช้ความคิดนะฮะ จริงๆทราบครับว่าผมก็ทราบครับว่าโดยสิทธิของทนายความก็สามารถที่จะไปพูดคุยกับผู้ต้องหาได้แต่ถามว่ารายละเอียดต่างๆในการพูดคุยเนี่ยมันก็คงจะได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ
อืม
แต่ถ้าเขาได้ออกมาต่อสู้คดีข้างนอกให้โอกาสเขาต่อสู้คดีอย่างเต็มที่เนี่ย ผมคิดว่าหลักฐานและข้อเท็จจริงต่างๆมันจะได้ประจักษ์ต่อสังคม สังคมจะได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไร ตัวจำเลยหรือคุณจางหยางเนี่ยกระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่หรือเขามีความผิดตามที่กล่าวอ้างหรือไม่ ซึ่งข้อเท็จจริงพวกนี้นะครับ ถ้าเขาไม่มีโอกาสมาต่อสู้คดีดังที่เป็นอยู่สภาพนี้เนี่ย ผมว่าค่อนข้างจะลำบากโดยวิธีการนะครับ
ครับตอนนี้ทาง ญาติที่ทางจีนเนี่ยได้มีการดำเนินการยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ครับ ตอนนี้ญาติที่ทางจีนเขาก็ติดต่อที่สถานทูตจีนครับเพื่อให้ประสานทางเรื่องนี้อยู่นะครับแต่ถามว่า ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะตอนนี้ผมยังไม่ทราบนะครับ
อืม
ญาติก็ยังไม่แจ้งมา
อืม ก็ได้ประสานสถานทูตอะไรอย่างนี้เขาก็ให้ความสำคัญ
เขาจะดำเนินการเองใช่ครับ
อืมอืม
ครับ
แต่ว่าทางนี้ทางสื่อจีนที่ได้ออกข่าวนี้ไปครับแล้วมีกระแสยังไงบ้างกับคนจีนที่ดูข่าวนี้เกี่ยวกับประเทศไทยหรือว่าทาง คดีนี้ยังไงบ้าง
ส่วนมากเขาก็มองตามคลิปที่ออกไปเผยแพร่นะตอนนี้นะคือคลิปนี้ฮะส่วนก่อนที่จะส่งมาเมืองไทยเนี่ย สื่อมวลชนในจีนเขาก็ได้ดูคลิปนี้กันทั่วเลยครับเขาก็มองว่าคลิปนี้มันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาถูกไหมฮะแต่ว่าข้อเท็จจริงอ่ะ จะประมาณไหนเขาก็ไม่ทราบแต่เขาดูจากคลิปเป็นหลักนะครับ คลิปเหมือนที่ว่าเผยแพร่อยู่นะตอนนี้ในโซเชียลหรือว่าในข่าวต่างๆตามที่ท่านทราบและก็ตามที่ท่านเห็นอยู่ นะฮะเขาก็มองเหมือนกันครับมองเหมือนกันทีนี้เขาก็ถามว่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง ทำไมถึงไม่ให้เขามาต่อสู้คดีตามกฎหมายโดยวิธีการที่ถูกต้อง ประมาณนี้ครับ
อยากฝากอะไรอีกทีนึงครับ เกี่ยวกับท่านทางผู้ต้องหา ของเราครับในฐานะตัวแทนที่เราเป็นทนายด้วยอยากฝากอะไรให้กับ สื่อไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบอะไรบ้าง
ก็อยากฝากนะครับอยากฝากไปถึง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่าขอโอกาสนี้แล้วกันครับขอโอกาสว่าให้ตัวจำเลยหรือผู้ต้องหาในคดีนี้ทั้งหมดนะครับ ได้มีโอกาสต่อสู้อย่างเต็มคดีอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อความยุติธรรมนะครับขอบคุณครับ